สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนตุลาคมเป็นเรื่องที่สองกันค่ะสำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นการประชันฝีมือการแสดงของนักแสดงหญิงสองคนด้วยกันนั่นก็คือโกฮยอนจองกับชินฮยอนบินค่ะซึ่งทั้งสองคนนั้นเป็นตัวละครนำหลักของเรื่องแถมยังได้นักแสดงหนุ่มคิมแจยองและเชวอนยองมาช่วยเสริมให้เนื้อเรื่องนั้นเข้มข้นขึ้นไปอีกโดยในเรื่องนี้จะเล่าผ่านมุมมองศาสตร์ทางศิลปะแขนงต่างๆเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นมีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนเราไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Reflection of You ดั่งภาพสะท้อน แนวของเรื่องคือระทึกขวัญและดราม่าค่ะ ถือว่าเป็นแนวที่หนักหน่วงพอสมควรเลย ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นจิตรกรและนักเขียนชื่อดังที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีสามีที่เพียบพร้อมไปด้วยฐานะที่ร่ำรวยและมีอำนาจ อีกทั้งเธอกับเขายังมีลูกด้วยกันถึงสองคนโดยในความเป็นจริงแล้วนั้นเธอเคยมีชีวิตที่ยากลำบากมากมาก่อนในอดีต ถึงแม้ว่าปัจจุบันเธอจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่างจากเมื่อก่อนมาก แต่แล้วเธอกลับมีความรู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่างในจิตใจของตัวเอง ทำให้เธอนั้นใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมาย แต่เมื่อเธอได้มาพบกับครูสอนศิลปะสาวคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนยังขาดอะไรหลายๆอย่างในชีวิต แต่ชีวิตของเธอนั้นกลับเติมเต็มและมีความเฉิดฉาย มันเลยทำให้นางเอกนึกถึงตัวเองในอดีตอีกครั้งหนึ่ง จากการพบเจอกันของผู้หญิงทั้งสองคนนี้ จะนำไปสู่จุดจบของเรื่องราวเป็นแบบใด เราไปติดตามรับชมกันได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะโกฮยอนจอง รับบทนางเอกของเรื่อง นักจิตรกรและนักเขียนชื่อดัง ในอดีตนั้นเธอใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาก่อน ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต พร้อมทั้งมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่แล้วในจิตใจของเธอกลับว่างเปล่าและไร้จุดหมาย ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง My Lawyer มิสเตอร์ Joe ทู Crime and Punishment ในปี สองพันสิบเก้า ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกพักชินยัง ร่วมด้วยนักแสดงสมทบมากฝีมืออีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตอัยการที่ผันตัวมาเป็นทนายความ ซึ่งเขากำลังตกงานหลังจากที่เขาพยายามต่อสู้ทางกฎหมาย จนใบอนุญาตทางอาชีพถูกเพิกถอน เขาจึงต้องลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนที่สองค่ะ ชินฮยอนบิน รับบทครูสอนวิชาศิลปะสาว ในโรงเรียนมัธยมต้นที่ลูกของนางเอกเรียนอยู่ เธอเป็นคนที่เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกเก่ง โดยใช้ชีวิตแบบอิสระเต็มที่กับทุกอย่างและมีสีสัน ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Hospital Playlist ทู Playlist ชุดกาวซีซั่นสอง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบของเรื่อง รับบทเป็นแพทย์หญิงประจำบ้านหมอชางคยออุนร่วมแสดงกับพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีโชจองซอก ยูยอนซอก ชองกยองโฮ คิมแดมยอง ชอนมีโด และนักแสดงสมทบมากฝีมืออีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพของเพื่อนห้าคน ที่ทุกคนมีอาชีพเป็นแพทย์และอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน โดยจะเล่าเรื่องผ่านการทำงานของแพทย์ การใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงเรื่องของความรักด้วยค่ะ ถือว่าเป็น Series อีกหนึ่งเรื่องที่ประสบความสำเร็จจากซีซั่นแรก และส่งผลให้มีซีซั่นที่สองตามมานะคะ แฟนๆ Series หลายคนประทับใจกับเรื่องนี้กันเยอะพอสมควร ใครชอบ Series แนวการใช้ชีวิต feel good ดูได้เรื่อยๆไม่ควรพลาดนะคะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ ยังมีนักแสดงนำอีกสองคนคือ คิมแจยอง รับบทนักประติมากรหนุ่มผู้เป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยของครูสอนศิลปะสาว เขามีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดีและมีความดึงดูดมากกว่าผลงานทางศิลปะของเขา เขาเก็บซ่อนความวิตกกังวลต่างๆภายใต้ลุคชายหนุ่มศิลปินผู้รักอิสระค่ะ ชเววอนยอง รับบทสามีที่แสนสมบูรณ์แบบของนางเอก ปัจจุบันเขาเป็นแพทย์ดำรงตำแหน่งประธานโรงพยาบาล และโรงเรียนมัธยมมูลนิธิแทริมค่ะ Series เรื่องนี้เห็นทีจะไม่ธรรมดาซะแล้ว นี่มันคือสงครามประสาทย่อมๆของผู้หญิงสองคน ที่ต่างกำลังฟาดฟันกันอย่างดุเดือด เข้มข้นภายใต้เรื่องราวทั้งหมด ยังมี background ที่เป็นความลับของสองตัวละครนำหญิงที่ยังไม่ถูกเปิดเผยให้แฟนๆ Series รู้ทั้งหมด ยังมี keyword สำคัญอย่างชู้สาว การทรยศ การทุจริต และการแก้แค้น ที่ทำให้เรานั้นต้องติดตามค้นหาคำตอบจากในเรื่องค่ะ โดย Series เรื่องนี้เป็นผลงาน comeback ของนักแสดงสาวฝีมือคุณภาพอย่างโกฮยอนจองในรอบ สอง ปี หลังจากผลงานเรื่องล่าสุดทำให้แฟนคลับของเธอต่างให้ความคาดหวังกับ Series เรื่องนี้มาก และเรื่องนี้ยังเป็นผลงานชิ้นใหม่ของนักแสดงสาวชินฮยอนบินอีกด้วย เพื่อมาสานต่อความปังแบบไม่ขาดช่วง ซึ่งในปีนี้ทำให้เราได้เห็นการพัฒนาของเธอ รวมถึงเสน่ห์และบทบาทใหม่ๆที่ต่างจากเดิมอย่างบทแพทย์หญิงประจำบ้านอย่างสิ้นเชิงค่ะ ด้วยพล็อตของเรื่องแม้จะไม่แปลกใหม่ซะทีเดียว แต่ด้วยฝีมือการแสดงของนักแสดงนำหลัก ทำให้เรานั้นไม่อาจมองข้ามเรื่องนี้ไปได้ ป้าว่านี่จะเป็น Series นอกกระแสอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถขึ้นหิ้งติดท็อปได้ ถ้าบทดีไม่เหนื่อย กำกับตัดต่อออกมาได้เยี่ยม รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ นอกจากนักแสดงนำหลักหญิงสองคนแล้วยังมีนักแสดงหนุ่มคิมแจยองมาร่วมแสดงด้วย ใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มคนนี้ ถ้าคิดถึงเขากันไม่ควรพลาดกับ Series เรื่องนี้นะคะ มารอดูกันค่ะว่าเขาจะมีบทบาทที่สำคัญกับเนื้อเรื่องอย่างไร และจะมีอะไรเซอร์ไพรส์รอเราอยู่ มาคอยลุ้นกันนะคะ สุดท้ายเรื่องราวของผู้หญิงสองคนนี้จะจบลงแบบใด และยังมีความลับอะไรซ่อนเราอยู่อีก ไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง JTBC On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกริ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ